ค่ะ มาแลกับข้าวยายแมวนะคะ พี่สาวซื้อมาให้ทุกวันแหละ นี่มีผักนะคะ นี่ผักใส่ซิมกับผักอีลุย ไอ้นี่ผัดไข่นะคะ ต่อเดียวผัดไข่ พอพี่สาวไม่บาย พรุ่งนี้พี่สาวไม่บายนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริก มันมีพริก เก็บ 2 วันซื้อมาก่อนแล้วสองถุง นี่ซื้อมาแล้ว มีลูกนาวนะคะ ที่ต้นไม่ค่อยเป็นบางนี่ เป็นก็ไม่ค่อยมีลูก ลูกเขือ แล้วก็นี่คือชะลูนะคะ หรือว่ากุ้งดอง เดี๋ยวนึ่งเคยชะลูนะคะ ทำน้ำชุบ ทอดปลาแดงนะคะ ทอดปลาแดง เดี๋ยวยายแมวล้างทำเลย แต่นี่ผักเมี่ยงนะคะ สองมัด ต้มตี เรียกว่าต้มตี เดี๋ยวยายแมวต้มตีผักเมี่ยงนะคะ นี่ผักเมี่ยงสองมัด นี่น้ำตีนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะต้มตีผักเมี่ยงกับลูกเขือ นี่กับข้าวยายแมววันนี้นะคะ ผัดผัก เดี๋ยวทำน้ำจุบ น้ำจุบกะปินะคะ น้ำจุบเคยใส่ส้ม นึ่งเคยชะลู ต้มตีผักเมี่ยง แล้วก็ผัดผักกับไข่ เอา กับข้าวยายแมวนะคะ เต็มเลยแล้ว